นี่คือ Granblue Fantasy Versus Rising ครับ เกม Fighting ภาคแยกจากเกมซีรีส์หลักอย่าง Granblue Fantasy โดยมีเจ้าของเป็น Cygames ที่ให้บริการเกมมือถือชื่อดังอย่าง Granblue Fantasy และ Uma Musume Pretty Derby นี่เป็นประสบการณ์แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดของผมนะครับในช่วง หนึ่ง เดือนที่ผ่านมากับ Granblue Versus Rising ครับ ถึงแม้ว่าเกมนี้เนี่ยจะดูเหมือน Anime Fighter แล้วก็เกม Air Dasher ทั่วๆไป ที่ถูกพัฒนาโดย Arc System Works ค่ายเกมที่เรารักนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยก็ทำผมประหลาดใจอยู่เช่นกัน อย่างแรกเลยนะครับ Granblue เนี่ยมี Ground Base ที่ค่อนข้างสูงมากๆ ในการเล่นนะครับ ผู้เล่นเนี่ยจะยืนสู้กันซะเป็นส่วนใหญ่เหมือนกับพวก Street Fighter แล้วก็ Mortal Kombat นะครับ นั่นเป็นเพราะว่าการกระโดดในเกมนี้เนี่ยเป็น option หรือว่าเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ รวมถึงการโจมตีบางท่าเนี่ยจะไม่สามารถบล็อกกลางอากาศได้อีกด้วยก่อนอื่นเรามาดูเรื่องปุ่มของเกมนี้กันครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยจะมีปุ่มหลักๆให้ใช้อยู่ประมาณ ห้า ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือ Light Medium Heavy Unique Throw Skill Dodge แล้วก็ Block ครับ การโจมตีจะถูกแบ่งเป็น สอง ระยะนะครับ ก็คือไกลแล้วก็ใกล้ การโจมตีใกล้เนี่ยจะสามารถกด chain ต่อเนื่องได้ถึง สาม ครั้ง อีกทั้งนะครับเกมนี้เนี่ยการวิ่งโจมตีเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วย ส่วนเรื่อง macro วิ่งนี่ขึ้นอยู่กับความถนัดครับ คุณจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ส่วนตัวผมใช้นะครับ มันสะดวกดี ทีนี้เราลองมาดูชื่อปุ่มที่ดูประหลาดๆกันครับ ซึ่งเป็นปุ่มเอกลักษณ์ของเกม จะมีทั้งหมด สามถึงสี่ ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกคือปุ่ม Unique เป็นปุ่มพิเศษ ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปตามแต่ตัวละคร อย่างเช่นเบลเลียนะครับที่กดแล้วจะกลายเป็น parry ส่วนของนามายาเนี่ยกดแล้วจะกลายเป็นการสับเปลี่ยน stance ของตัวละคร แล้วก็การกดปุ่มล่างนะครับพร้อมกับปุ่ม Unique เนี่ยจะกลายเป็น sweep เสมอ ปุ่มถัดมานะครับก็คือปุ่ม Skill ปุ่ม Skill นะครับคือปุ่มที่ออกแบบมาให้สำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดในการควงปุ่มหรือว่า D-pad นะครับ การปล่อยท่าโดยใช้ปุ่ม Skill เนี่ย damage เนี่ยก็จะลดทอนลงมาเบากว่าการควงปกติ ผมจำไม่ได้นะครับ น่าจะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ปุ่มสุดท้ายนะครับก็คือปุ่มบล็อกนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนคงจะสงสัยนะครับว่าจะเอาปุ่มนี้ขึ้นมาพูดทำไมนะครับ เพราะว่ากดถอยหลังค้างมันก็บล็อกให้อยู่แล้วสำหรับ Granblue นะครับ ปุ่มบล็อกเนี่ยสามารถกดได้ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็คือการกดหลังค้าง ซึ่งมันก็จะบล็อกให้เหมือนกับเกมต่อสู้ปกติทั่วไป อีกปุ่มหนึ่งนะครับมันจะเป็นปุ่มบล็อกแยกเลยนะครับที่เกมทำไว้ให้ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ตอนที่เราสู้กับคู่ต่อสู้ที่ชอบ cross up นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเรากดปุ่มบล็อกเนี้ยค้างไว้นะครับ ตัวละครของเรานะครับ มันจะบล็อกซ้ายขวาอัตโนมัติ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะครับ แต่นะครับแต่ overhead กับ low เนี่ยมันจะไม่บล็อกให้นะครับ เราต้อง react กันเอาเองนะ อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ปุ่มบล็อกทำได้ก็คือการกดปุ่มบล็อกแล้วก็กดหลังพร้อมกันนะครับ ถ้าเรากด สอง ปุ่มนี้พร้อมกันเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นท่าหลบหรือท่า dodge นั่นเอง ท่าหลบเนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์มากๆนะครับ แล้วก็ควรใช้ในเกมนี้มากๆเลยด้วย การหลบนะครับสามารถหลบการโจมตีได้ทุกรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีปกติ projectile หรือแม้กระทั่งพวกท่าไม้ตายหรือว่า Raging Strike นะครับ ถ้าเราหลบ Raging Strike ได้เนี่ยมันก็จะ slow เวลาให้เราด้วยนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถ punish ศัตรูได้ง่ายขึ้นนั่นเอง เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องตัวละครแล้วก็ประสบการณ์ในการเล่นนะครับ ก็คือ resource หรือว่าทรัพยากรในการเล่นนะครับ เกมนี้เนี่ยมี resource อยู่ สอง ประเภทครับ ประเภทแรกเนี่ยก็คือ บี พี หรือว่า Bravery Point ซึ่งหน้าตามันเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมๆนะสีฟ้าๆอยู่ใกล้ๆกับหลอดเลือดเรา ซึ่งมันเนี่ยจะ reset ทุกๆรอบนะครับ ในทุกๆรอบเนี่ยเราสามารถใช้ บี พี ในการโจมตีแบบพิเศษ ซึ่งเรียกว่า Raging Strike ได้ครับ โดยการใช้ บี พี หนึ่ง แต้มนะครับ เราสามารถโจมตีเพื่อเปิดการ์ดคู่ต่อสู้ได้ โดยการกดปุ่ม Medium แล้วก็ Heavy พร้อมกัน ซึ่งสามารถกดย้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อทำสิ่งที่เรียกว่า Raging Chain เราเนี่ยจะต้องจ่ายมิเตอร์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อกระโจนใส่คู่ต่อสู้ แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติม แต่คู่ต่อสู้ที่โดนเนี่ยเขาก็มี option ในการป้องกันแล้วก็การหลบอยู่เหมือนกันนะครับ เมื่อถูกเปิดการ์ดจาก Raging Strike ฝ่ายรับสามารถจ่าย บี พี หนึ่ง แต้มเพื่อผลักคู่ต่อสู้ออก หรือไม่ก็ใช้ Reaction ในการกดปุ่มหลบหลบ Raging Strike เอาเองก็ได้ เมื่อผู้เล่นเหลือ บี พี หนึ่ง แต้มนะครับ ตัวละครเนี่ยจะโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็แรงขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อไม่เหลือแต้มแล้ว การเพิ่ม บี พี นะครับสามารถทำได้โดยการใช้ท่าไม้ตายใส่คู่ต่อสู้ ซึ่งจะต้องเข้า Cinematic เท่านั้นนะครับ ถ้าใช้โดนเนี่ยจะฟื้นฟู บี พี หนึ่ง แต้ม และทำลาย บี พี ของฝั่งตรงข้าม หนึ่ง แต้ม แต่ถ้าหากเป็นท่าไม้ตายใหญ่อย่าง Super Skybound Art จะทำลาย บี พี ถึง สอง แต้มเลยทีเดียว Resource ที่สองนะครับหรือว่าทรัพยากรที่ สอง ก็คือ Skybound Gauge สั้นๆนะครับมันก็คือมิเตอร์ทั่วไปในเกมต่อสู้นั่นแหละครับ มีความจุอยู่ที่ ร้อย สามารถใช้ในการเสริมพลังท่าพิเศษ เราจะเรียกว่า Ultimate Skill และก็สามารถใช้จ่ายในการกดท่าไม้ตายได้ ส่วนสุดท้ายก่อนที่จะไปเข้าสู่ช่วง character ก็คือ skill skill นะครับเป็นจุดเด่นของเกมนี้เลยก็ว่าได้ เมื่อเรากดท่าพิเศษ ท่าท่านั้นเนี่ยก็จะติด cooldown ขึ้นอยู่กับระดับของตัวมันเองทำให้เราไม่สามารถสแปมกดติดๆกันเหมือนเกมอื่นได้ ท่าพิเศษที่ใช้ปุ่ม Light และ Medium จะ cooldown ไม่นานมากครับ แต่ปุ่ม Heavy หรือว่าท่า อี เอ็กซ์ เนี่ยจะ cooldown นานมาก เพราะท่าจะแกร่งขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นเร็วขึ้น แรงขึ้น หรือได้ frame บวก ในขณะที่ท่า cooldown อยู่ เราจะใช้ท่านั้นๆไม่ได้จนกว่า cooldown จะเสร็จ แต่เราสามารถใช้ท่าระดับ Ultimate Bypass cooldown ก่อนหน้าได้ครับ แต่ damage ของท่านั้นจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และแล้วก็มาถึง section character หรือตัวละครนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเพิ่งซื้อเกมมาเล่นช่วงท้ายปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบห้า นะครับทำให้เกมเนี่ยมันมีตัวละครให้เลือกเล่นเยอะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เพราะว่าเกมมันมีอายุค่อนข้างเยอะแล้วนะครับประมาณ สอง ปีเนาะผมก็แวะดูตัวละครอยู่พักหนึ่งนะครับจนกว่าจะตัดสินใจได้ โดยที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบเล่นตัวละครประเภท all rounder นะครับที่ออกไปทาง rush down นิดๆหน่อยๆนะครับทำให้ผมเนี่ยได้เลือกตัวละครมาประมาณ สองถึงสาม ตัวใน pool นะครับ
全力で行くぞ、エムブラ。
へへ、泣きべそかくなよ。
เบียทริกซ์นะครับหรือว่าเบียร์เนี่ยเป็นตัวละคร ดี แอล ซี ตัวแรกนะครับที่ผมใช้เงินที่มันแถมมาในเกมซื้อมานะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับถ้าเราซื้อตัวเกม standard มาแล้วเนี่ยเกมมันจะแถมสกุลเงินในเกมอะครับให้มาพอมากพอนะครับที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยซื้อ ดี แอล ซี ได้หนึ่งตัวนะครับแล้วผมก็เลยซื้อเบียร์มานะครับ เบียทริกซ์เนี่ยมี moveset ที่คล้ายกับโซในภาค Xrd มากๆนะครับเพราะว่าผมคิดว่า Arc Sys เขาคงจงใจเอา Inspiration มาใส่เบียร์นะครับ แล้วผมก็ไม่ผิดหวังจริงๆครับเบียร์เนี่ยเป็นตัวละคร All Rounder ที่มี
โอ้โดน parry
kit ที่ผมอยากได้ครบนะครับระยะโจมตีที่โอเคนะครับมี
โอ้ โอ้
Fireball เกมที่โอเคมี ดี พี ตามมาตรฐานโชโตะนะครับและที่สำคัญเนี่ยก็มีท่า Skip Neutral สำหรับคนสมาธิสั้นอย่างผมนะครับใน
เฮ้ยกดผิดกดผิด
community นะครับเบียร์เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเป็นที่นิยมในระดับหนึ่งครับทั้งความเก่งแล้วก็ความครบเครื่องของนาง ผมเนี่ยก็เล่นเบียร์จนพอรู้พื้นฐานของเกมเบื้องต้นนะครับมีทั้งกดเล่นคนเดียวใน
โอ้ยโอ้โหไปนะ เอื้อ
rank นะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆใน Air Dasher ในช่วงแรกๆนะครับ
Fireball
ตอนที่ผมเล่นตอนแรกๆเลยนะครับในในการฝึกเล่น
ปาก
Granblue เนี่ยคือ Neutral Game ผมเนี่ยมันค่อนข้างแย่มากๆนะครับแล้วก็โดนเดาออกมาได้ง่ายมากๆเลยทีเดียว แล้วหลังมาเนี่ยผมก็เริ่มเล่นช้าลงนะครับแล้วก็เริ่ม react ต่ออะไรหลายๆอย่างเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มใช้พวกปุ่ม Heavy มากขึ้นเพราะตอนแรกเนี่ยผมแทบจะไม่ใช้ปุ่ม Heavy ในการ อ่าเล่น Neutral หรือว่าในการแบบโซนเลยนะครับ หลังๆมาเนี่ย Neutral Game ผมก็ดูดีขึ้นมาหน่อยครับจนสามารถไต่ rank ขึ้นไปแถวๆ S บวกได้นะครับ แต่มันก็จบอยู่แถวๆนั้นแหละครับเพราะว่าการที่จะขึ้นไปสู่ rank ที่มันสูงมากกว่านี้ได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็ทักษะที่มากกว่านี้เนาะซึ่งคงต้องคอยดูกันต่อไปครับอีกหนึ่งตัวละครที่ช่วงนี้ผมเล่นบ่อยกว่าเบียร์อีกก็คือ Siegfried ครับเป็นตัวละคร roster แรกนะครับไม่ใช่ ดี แอล ซี ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมไม่ได้เล่นหรอกครับ Siegfried อ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างมันดูช้าครับตอนที่ผมไป scout ตัวละครดูนะแต่พอผมเริ่มดูโปรเล่นเยอะๆบ่อยๆนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเริ่มอยากเล่นซะแล้วนะครับสุดท้ายก็เลยลองเข้าไปแลบใน
โดนอะไรอะ
Training Mode ดูนะครับแล้วก็ลองเอาไปลงในแมตช์จริง Siegfried เนี่ยมันก็เป็น All Rounder อีกตัวหนึ่งครับที่เล่นสนุกมากๆเพราะว่า damage แล้วก็ combo ที่ทำได้เนี่ย damage output มันค่อนข้างแรงมากๆนะครับแล้วก็มี stance
อยากได้ชุดซิกฟีดสีดำแดง
มีทั้ง Strike Parry แล้วก็ Throw
มันเท่น่าดูเลย
แล้วก็ผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบอาวุธที่มันดูใหญ่ๆเวอร์ๆเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับปัจจุบัน Siegfried เนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่ผมมั่นใจในการเล่นมากที่สุดแล้วนะครับน่าจะมั่นใจมากกว่าเบียร์ซะอีกนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่เล่นง่ายนะครับแล้วก็ตรงไปตรงมาแต่ผมก็ยังขาดทักษะนะครับแล้วก็ knowledge check อยู่หลายๆอย่างเนื่องด้วยปกติแล้วเนี่ยการกด
อุ้ยโดน
rank เนี่ยมันก็จะเจอแต่ตัวละครซ้ำๆเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดห้องเล่นกับคนอื่นๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นการฝึกที่ดีมากเลยทีเดียวและนั่นก็เป็นประสบการณ์แล้วก็ความทรงจำทั้งหมดนะครับที่ผมมีกับ
โอ้โดนวิ่งตี สุดยอดปุ่มมหาการ
Granblue ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับเอาตรงๆนะครับผมคิดว่าเกมเนี่ยมันจะไม่เหมาะสำหรับผมนะตอนแรกอะผมรู้สึกว่า การเล่นแล้วก็แบบ พวกปุ่มต่างๆตัวละครอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคงจะเข้ากับผมไม่ค่อยได้มากสักเท่าไหร่แต่พอเล่นไปก็ เออมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับกลับไปกลับมาผมกลับชอบมันซะงั้นแล้วก็ผมอาจจะเก็บเกมนี้นะไว้เล่นเป็นเกมรองหลังจากเบื่อเบื่อ Guilty Gear เนาะหลังจากที่ อัปเดต สองจุดศูนย์ มานะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับหรือว่าสนใจที่จะลองเล่นเกมเนี่ยสำหรับ Granblue Fantasy ภาคนี้นะครับภาค Rising เนี่ยมี free version อยู่นะครับแต่ว่าตัวละครเนี่ยมันจะล็อกนะครับจะเล่นได้เฉพาะตัวละคร rotation ประจำสัปดาห์แต่ว่าเล่นได้ฟรีนะครับเล่นออนไลน์ได้สร้างห้องได้นะครับไม่เสียเงินนะครับใครสนใจก็ไปลองโหลดเวอร์ชันฟรีมาเล่นดูก่อนได้นะครับถ้าสนใจยังไงก็ค่อยกดซื้อมาได้นะครับแต่ถ้าสนใจช่วงนี้เนี่ยมีเงินแล้วก็อยากลองก็แนะนำเลยครับเพราะว่ามันมีลดราคาอยู่นะครับตอนนี้ถ้าคลิปออกไปเนี่ยน่าจะช่วงอิลซ่ามาพอดีนะครับน่าจะช่วงประมาณวันที่ สิบ สิบเอ็ดนี่แหละนะครับก็ไปลองซื้อมาเล่นได้นะครับ สำหรับใครที่รอผมอัพคลิปก็คงจะรอเหงือกแห้งไปแล้วนะครับก็ขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมมีเวลาแค่ไลฟ์สัปดาห์ละประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงจริงๆหลังจากนั้นก็จะเป็นพวกคลิป short คลิปสั้นและ แล้วก็ข่าวดีนะครับสำหรับคนที่รอ เนื้อเรื่อง Guilty Gear เนี่ยผมกำลังชั่งใจอยู่นะครับว่าจะกลับมาทำดีไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็ ยังเหลือตัวละครอีกหลายตัวที่ผมยังไม่ได้ทำเนาะแล้วก็ยังยังมีคนสนใจอยู่นะครับผมอาจจะลองหยิบสักตัวหนึ่งกลับมาทำแล้วก็ลองดู feedback ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะครับการตัดต่อมันจะดูกังๆหน่อยนะผมขอโทษจริงๆเพราะว่าผมไม่ได้จับโปรแกรมตัดต่อมานานมากเลยเวลาใช้ทำคลิปยาวเนี่ยมันอาจจะดูแบบดูกังๆกากๆหน่อยนะครับขอให้ทุกคน happy fighting นะครับต่อสู้กันให้สนุกแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
残酷な優しさはこの羽を閉ざしてくだけ。抱きしめた。